เสียกโอ้โห
เป็นหยังอ่ะ
แม่นบ่หมู
หมู
แล้วป้าเอามาเลี้ยงตัวนี่มันมีลูกบ่เนี่ย
เขาเอามาให้เลยแม่ป้าก็เลยเลี้ยงข้ามือ
ผู้ใดเอามาให้
บ้านกุดห่อ
เอา บ่
เลี้ยงไว้นี่ลาว่าเชิญนองไว้ถัก มันออกลูกขายกินลูกมันน่ะ
บ้านคุณฮู้ผู้ใดเอามาให้
บ้านกุดหู้มันผู้ใดหนอคู่หน่อย
เพิ่นเอามาขายติคือจั่งใด
คนนั้นว่าแม่ป้าอยากได้แต่กี้แม่ป้าอยากได้อยู่ตอนนี้มันมาแม่ป้าปล่อยแล้วมันขี้ดื้อมันหาปั๊มแต่หยา
แม่นอยู่มันนี่ดูดไปทั่วแล้ว
เพิ่นบ่ปลาผู้ใดเนี่ย ไปโน่นนี่ไปวิทย์พุ่นน่ะวิทย์สาพุ่นน่ะยังค่อยแล่นขึ้น
เนี่ย
เอ้ามันมาอยู่ซื่อๆตัวนี้ซั่นเนาะ
หัวก็ผมลามลามคือหัวแม่
คู่
เสียเคียงเอาผูกเสียกลามคือหัวเลยโอ้ยนอนเนี่ยเฮ็ดเฮา
คู่หนึ่งติเนี่ย
ผูกเชือกล่ามมันติลาเสียง
ครับ
อืม
เฮ็ด
อืม
เออมันเด้อกัดเด้อกัดมือเด้อเจ้าอ่ะ
บ่กัดดอกหมู
ใจพ่อ
บ่กัด
หมูโห
มันบ่กัดเขา
พวกนี้ ออกมาดุด
ครับ
ออกมาดุดเฮาจะว่ามันสู่กันแตะกับหมานี่หมดเท่านั้น
จ้างมันก็บ่กัดเขา
แม่น
จักตัวอัน
กับกับกับหวยได้อคุณ
คู่หนึ่งติเนี่ย
กับบักน้อยนี่วุ้ย
มันมาหลงแล้ว
อยู่กัน
มันมาหลงเลยเกี่ยว
แม่น
แต่ว่าสู่สู่หมูบ่ได้บักเนี่ยบักเนี่ยสู่หมูบ่
แต่ย้ำออกมันหายหายดิ
บ่บ่ให้
ได้
บ่ตามหมูกี้ย้ำออกไหม
บ่บ่ให้
ผมว่า เขียนเขียนของอันของอันผู้จินดา
ผมก็ว่าสิไปเอามาคู่หนึ่งคือกันตัวนี้
เฮ้ยจะแม่ใหญ่ว่าแม่ว่าจะเลี้ยงพอคันนั่นน่ะเลี้ยงหมูขาวซะดีกว่า
ว้ายไปทหารนี่ตัวหมูมันแซ่บอ่ะ
แม่ป้าสิเลี้ยงไว้ทาดอก
บ่
<laughs> มาเบิ่งกันเสือ ไปมาส่งไอ้แปะเรื่อยๆมาเบิ่ง
อันสู้ประชมกับเบี้ยงแล้วกับเบี้ยงหมูใดอ่ะ
บ่ส่งหลังไอ้สีกับไม่ซื้อครับ
แล้วก็สี
โอ้จังสีอยู่หันน่ะ
ครับ
อืม
รถผมอันพัวบ่เพชรละเด้อเอิ้นบักเคมา
อืม มันห้องมาแต่มันเห็นกู
แม่นครับ
กูมาแต่ตลาดกูก็เลยไปเอาอันนี้ไม่มัน มันห้องมาสั่น
ครับแต่ว่าเห็นเจ้าของห้องอยู่
บ่แม่นเคยได้กินน้ำไผ่ห้องน้ำผู้นั้น
ครับ แต่แม่ผมเลี้ยงโว้ย
พอยายคำนี่มันบ่ห้องใส่ดอกเนี่ยคันนั่นน่ะ
กินเลย
มันมันไปไกลวะแม่ป้า
บ่ปล่อยเนี่ยมันบ่ไปใส่ดอกมันนั่งดูดไปทั่ว
ลูกหัวลูกหัวมัน
ว่า
ลูกมันดีๆ
บ่ปูมันยังหูตัวมันอยากให้
ที่เลี้ยงนะ
บ่บ่ต้องเก็บมันแห้ง
เฮา ออกมาก็บ่อยู่ซื่อเด้อโจ้